ตายครับ ไซส์เล็กหน่อยนะตัวนี้ไอ้นิน โดนครับตัวนี้ ไอ้นิน ล่องมาตัวขาวเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไซส์น่าจะไซส์ดีอยู่ ไซส์ดีครับตัวนี้ ครึ่งโล ไอ้นินครับไอ้นิน เรียบร้อยครับไอ้นิน ลอยอยู่ข้างเสาไม้ไผ่ ไซส์ดีครับ นี่ลอยข้างเสาไม้ไผ่ ลูกดอก 3.5 เงี้ยงเดียว ยิงได้ไกลครับ เรียบร้อยครับไอ้นิน น็อกเลย น็อกเลยครับ เข้าจุด เรียบร้อยครับไอ้นิน วิ่งวิ่งวิ่งน่าดูเลย แรงดีตัวนี้ ระบบลอกสปรินนะครับหมุนรวดเร็วทันใจเลย ใช้สวยอยู่ครับ ลอยไกลเลยนะ โดนครับ ลอยไกลลิฟเลยตัวนี้ ฝั่งนู้นเลยลอยฝั่งนู้น สายปลาเกลือครับ โดนครับ วิ่งเลยตัวนี้ ใช้ดีครับตัวนี้ ไอ้นินไอ้นิน ตายครับ ไซส์เล็กหน่อยนะตัวนี้ไอ้นิน ไอ้นินครับ ลอยมาตัวขาวเลย นินครับไซส์สวยเลย น่าจะมี3ตัวโลนะไซส์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะน่าจะมีอีก ไอ้แบงค์ยิงไม่โดน
ข้ามมาแล้วครับ พันมาเลย
เต็มไปหมดเลย
โอ้ พันใหญ่ครับ
แต่พอแดดร่มๆนะมันจะขึ้นให้ยิง แต่ตัวไม่ใหญ่ก็ตัวประมาณนี้
ได้ประมาณ10 กว่าตัวได้
ติดหญ้า ไหนดูตัวนี้ เฮ้ยตัวดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้อ้วนเติบเลยไอ้นิน อ้วนอ้วน
อยู่หน้าร้านยาง
เดี๋ยวลุยกันต่อ
โอ้โหตัวดำอ่ะ
เรียบร้อยครับไอ้นิน ไหว <laughs> เล็งตัวใหญ่โดนตัวเล็ก อีตัวนั้นเบลเลอร์เลยอะขาวมาเลยอะ ดู ยิงตัวใหญ่นะยิงตัวใหญ่แต่โดนตัวเล็กอะปลามาเป็นฝูง
รอดกรอบครับ
ได้ตัวเท่านี้ก็เอาก่อน ตัวเล็กครับ มา3-4 ตัวเลยนะแต่ ไม่มีตัวใหญ่เลย ตัวเล็ก นะครับนะ โอ้ยตัวดีอีกแล้วไอ้นิน
ตัวดีครับ
นี่นะสายสวยนะตรงเนี้ย แดดร่มนะแดดร่มมันจะลอยขึ้นมาเรื่อยๆ
อะไรวะ
สายดีครับตัวนี้ไอ้นิน ลอยกลางน้ำ โอ้สายดีครับสายดี
ไปดีฮะ
ไหนโจดูโจปลาหน่อย ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โดนครับ โดนครับไอ้นิน โอ้ยโดน2 ตัวคู่เลย มาคู่ครับ เราต้องลงไปเอาหน่อยนะว่าสายเราเล็ก โอ้ยโดนคู่ครับ ทีเดียว2 ตัวเลย ครับผม ปลานะมันลอยนะแต่เรามองไม่เห็นนะมันลอยลึก อันนี้ครับ มาใต้น้ำเลยตัวนี้ อุปสรรคเยอะครับ หญ้ามันเยอะมากเลยตรงนี้ สายแล้วเป็นสายเล็กนะ30 ปอนด์ตีกับปอมเนี่ยเรา ถ้าติดเราต้องลงมาเอาหน่อย อ้วนเลยนะสายสวย ครับ สายสวย โดนครับไอ้นิน นี่อีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะ ปลานิลครับ หญ้าเยอะนะริมตลิ่ง นี่ดู เยอะมากเลยครับ แต่เรามองไม่ค่อยเห็นมัน มันอยู่ลึก มาดูตัวนี้ตัวดีไหม ก็จะเป็นไซส์ อันนี้จะ4 ตัวโลนะ4 ตัวโล พอได้สับกันอยู่
ตัวว่ะ เต็มลำ ตัวใหญ่นะตรงเนี้ย
มาแล้วครับนิน จะเอาขึ้นมาได้ไหม ยาลกอีกแล้วติดยาไหม ลำบากอีกแล้วครับ จะบุ๊บหายไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้ครับ <laughs> ปลาหลุด
ปาไปเลย
พันหญ้าเยอะ เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อน มดแดงขึ้นเต็มเลย ไวมาก เร็วจริงๆ มดแดงเต็มเลยนะ เร็วจริงๆมดแดง เต็มเลย